ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง CLASS GAMER TV นะครับ เป็นช่องใหม่เลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวรหัสงบ 400 เห็นเขาบอกว่ามีหมวกเอฟนะครับงั้นพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ที่แต่งตัวก็จะมีเปิดมาเลยก็จะเป็นชุดไททันก็อตจิเลยนะครับ ส่วนหัวนี่ก็จะเป็นแบบหัวอะไรวะ หัวของไอ้จิ้งจอกอะทุกคน เดี๋ยวผมขอหาหมวกเอฟก่อนว่าจะมีหมวกเอฟไหม เอาทำไมไม่มีอะทุกคน นี่เหรอใช่ไหมหมวกเอฟเนี่ย มันจริงนะ เขาบอกว่ามันมีหมวกเอฟนะ ไม่จริงนะ อย่าว่าเราโดนโกงนะ เห็นเขาบอกว่ามีหมวกเอฟนะ โดนต้มแล้วเรา ส่วนหน้ากากก็จะมีประมาณนี้ครับ มีหน้ากากปีกนกเขียวนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าก็จะมีแบบหน้าประมาณนี้ครับ มี 35 นะครับ ส่วนชุดก็จะเป็นชุดแบบตึงๆเลยนะครับ มีชุดนักคอมด้วย แล้วก็มีชุดอะไรต่อครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อน แล้วก็จะมีชุดพี่ตูนนะครับ ก็ตึงอยู่นะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ 400 แต่เขาจะบอกทำไมว่ามีหมวกเอฟก็จะมี แล้วก็จะมีกางเกงลายไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนว่ามีอะไรเลยๆไหม ไม่มีกางเกงปีน้องครับ โอ้โห ส่วนรองเท้าหมีก็จะมี 2 อัน แล้วก็จะเป็นรองเท้าเสือนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนกระเป๋าคอลเลกชันก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมีกระเป๋าอันนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ส่วนกล่องสุ่มก็จะเป็นกล่องของปืนอัพ M น่าจะเป็น M4 กล่องสุ่มประมาณนี้ แล้วก็ร่มชูชีพนะครับ นี่ครับ ร่มชูชีพ ต่อไปก็เป็นสวิงนะครับ ก็เป็นสวิงปลาบูทอง ส่วนสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่มีสเก็ตบอร์ดของเป็ดด้วย เจ้าเป็ดน้อย ต่อไปไปดูท่าทางนะครับ ท่าทางก็จะมีท่าหัวใจนะครับ ท่านี้มันน่าจะแรงนะ ไม่งั้นมันไม่เป็นสีแดงหรอก แล้วก็จะมีท่านั่งชักโครก ท่าหมัด แล้วก็ท่าอะไรวะ ท่าจุดไฟ แล้วก็ท่าคาบุกินะครับ ท่าจุดเทียน ท่าวิดพื้น ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนท่าเปิดตัวนะครับ ก็จะเป็นท่าเปิดตัวของท่าปลาบู่ทองนะครับ นี่เปิดตัวมาเท่ๆเลย โคตรตึงอ่ะทุกคน งบ 400 ต่อไปก็จะเป็นโปรไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โปรไฟล์ เอาไปใช้ได้ครับ ต่อไปก็รถนะครับ โอ้ มอไซค์มีตั้ง 12 คัน โอ้รถจี๊ปโอ้โห รถกระบะ รถบิ๊กฟุต รถตุกตุกโอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นของแบบ ของพวกโทเค็นแรกอะไรสักอย่าง ก็เอามาดูครับ แล้วก็มาดูที่ skin ปืนกันเลยนะครับ ว่าจะมี skin ปืนอันไหนแบบ ตึงๆนะครับ เราจะเริ่มที่ปืนอัพเบลก่อนเลยนะครับ ส่วนของปืนอัพเบลนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง โอ้นี่เลยครับ เปิดมาตัวแรกก็จะเป็นลูกซองนะครับ ลูกซองแมงป่อง อันสองก็จะเป็นหมัดนะครับ เวล5เลย XM8 ก็มีด้วย แล้วก็จะเป็น UMP ครับที่เขามาแจกฟรีแต่ ผมไม่ได้โหลดไว้ไง มันเลยไม่เห็น ต่อไปก็จะเป็นคลังอาวุธนะครับ นี่นะครับ M4 นะครับก็จะโอ้มีเยอะอยู่นะ AK ผมชอบเล่นมากเลยนะ สมัยก่อนตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นอะไรสกา เกาะซ่า XM8 ด้วย โอ้โห โคตรตึงอะทุกคนงบ 400 ทุกคนเม้นมาด้วยนะว่ามันคุ้มไหม นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่หน่วยปืนไรเฟิลด้วย มี SKS พวกนี้ นี่ปืนนี้เลยผมชอบเล่นมาก ต่อไปก็จะเป็นปืนกลเลยนะครับ ปืนกลก็จะมี UMP เฮ้ยไม่ใช่ ปืนกลมือนะครับ เขาเรียกว่าปืนกลมือ ก็จะมี P90 แล้วก็ปืนคู่ ต่อไปก็จะเป็นพวกปืนลูกซองครับ โอ้โห ลูกซองแมงป่องครับ ตึงอ่ะ โอ้ มีซองควงด้วย มีซองควงก็จะเป็น skin อะไรเนี่ย เป็นน่าจะเป็นรูปลูกเหลืองๆ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นปืนสไนนะครับ สไนก็ จะมีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นปืนพกนะครับ นี่ปืนตัวนี้มัน rare ไหมทุกคนเนี่ย ตัวนี้มัน rare ไหมแต่ว่าจะเป็นพวกกระทะพวกอะไรนะครับ นี่ครับ กระทะครับก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นมีดพานะครับ มาดูว่าเราจะมีมีดอะไร ต่อไปไม้เบสบอลนะครับ มีรูปไข่ดาวด้วย โอ้คาตานะครับ มี2อันนะครับ แล้วก็จะเป็นเคียวนะครับ เคียวมี6อันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหมัดนะครับ หมัดเวล5เลยครับ โอ้ไม่ นี่หมัดเวล5เลย ตึงมากๆเลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนสำหรับผม ต่อไปก็จะเป็นระเบิดมี26ลูกนะครับ ไอ้บอกก็จะมี23ลูก ถือว่าตึงอยู่นะทุกคน ต่อไปอื่นๆก็จะเป็น M79 นะครับ นี่ออกมาจากหน้าเกมแล้วครับ แล้วเราก็จะมาดูที่ ตัวละครนะครับว่า จะมีตัวไหนบ้างที่เรายังไม่มีนะครับ
I'm the leader of the pack.
นี่ครับ
My bullet is worse than my bite.
เปิดมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตัวไหนที่ผมยังไม่มี โอ้มีเกือบครบนะครับ ขาดตัวไล่ล่าหรือชื่อไล่ล่า ขาดตัวเดียวนะครับ ต่อมาก็จะไปดูที่แรงนะครับ ว่าประวัติแรง ก็อยากรู้ว่านี้เคยขึ้นแรงอะไรบ้างครับ นี่ครับก็จะเป็นโหมดจัดอันดับนะครับทุกคน นี่ครับเคยขึ้นแรงประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น 4v4 เคยขึ้น Grandmaster ด้วยครับทุกคน คุ้มอยู่นะทุกคน ต่อไปก็จะไปดูคู่หูนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง เปิดมาตัวแรกก็จะเป็นเสือครับน้องเสือ นี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้
I'm the leader of the pack.
ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ CLASS GAMER TV นะครับ เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
I'm the leader of the pack.
สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ